ทำอะไรวะ
เอ๊ะ ในออกครับ
ครับเรามาประกอบ แผ่น เบรกนะครับ DC70 กันครับ ก็ เอาแผ่นเหล็กครับ อันนี้จะเป็นแผ่นหนานะครับมีแผ่นเหล็กบางกับหนานะครับ แผ่นหนาใส่เข้าไปก่อนนะครับ นะครับ มันก็ ยังพอใช้ได้อยู่แต่ มันเริ่มเบรกไม่อยู่แล้วนะ น่าเสร็จแล้ว ก็ใส่แผ่นเบรกเสร็จก็ แผ่นเหล็กนะครับ ชีดครั้งนึง ชโลมน้ำมันไปหน่อยนะครับ เวลา ใช้งานคือน้ำมันยังอยู่เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันขึ้นนะครับบางทีเราไม่ชโลม มันจะทำให้แผ่นเบรกไหม้ได้นะ ก็จัดฟันให้มันตรงกันนะ ถ้าไม่ตรงเราก็จัดใหม่ทีหลังได้นะครับ ไว้ตอนประกอบเข้ากับเกียร์นะครับ ก็ใส่ แผ่นเบรก แผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กแผ่นเบรกแผ่นเหล็กทีนี้ไปเรื่อยๆนะจนครบนะครับ ตัวนี้แผ่นเหล็กหนา5ตัวนะครับ5แผ่น ครับส่วน มันจะมี แผ่นเหล็กบางนะครับ อีก4แผ่น ของ70จะมีหนามีบางนะครับแผ่นเหล็ก ก็แผ่นเบรกเท่ากันนะครับส่วนตัวข้างบนสุดก็จะเป็นแผ่นหนาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสปริงครับช่วยกดครับ ใส่แบบนี้นะครับ ให้นูนขึ้นข้างบนครับ มันจะเป็นเว้าๆครับเป็นแผ่นแหวนสปริงนะครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยครับ ก็จะเสร็จแล้วครับเหลืออีกอย่างละแผ่น แผ่นเบรกแผ่นเหล็ก แผ่นเบรกนี่ก็ประมาณ100 กว่าบาท แผ่นละ160 บาทประมาณนั้นแผ่นเหล็ก ไม่แน่ใจ นี่ครับ จะ พอดี ก็ใส่แหวนล็อก ตามแล้วตัดไม่ ตัดไม่ได้
มา มาซักไว้
ดีนะ
เส้นหัดเอา
ต่อไปแผ่นสุดท้ายนะครับเป็นแผ่น ตัวหนานะครับ ตัวใหม่ ก็ ใส่แผ่นนี้เสร็จก็ แผ่นสปริงนะครับแผ่นสปริงก็เอาเข้าไปก่อนก็ได้นะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ต่อไปแล้วก็ใส่นี่เสร็จแล้วก็ แกะประเก็นให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดแล้วก็เอาเข้าใส่ได้เลย นะครับเดี๋ยวมาดูตอน เข้าใส่นะครับ ว่าจะใส่เข้าไปบลุเลยหรือ ต้องหมุนนะครับ แต่ผมว่าต้องหมุนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้น้องเขาแกะประเก็นเสร็จก่อนนะครับ แกะทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ ใส่ประเก็นนะครับ ชโลมจาระบี
ไม่บอก
ให้ เหนียวๆนะครับจะได้ประเก็นไม่ หลุดออกจาก เบ้านะครับ
เบ้าอะไรอ่ะ ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาฟัง โอ้จะลุกก็แบบแล้ว
ดูanu tidakตรงนั้น
นี่ครับ ដាក់ទៅមុនក៏បានមុន
เสียงดวงครับโอ้โห
จะต้องหมุนหรือเข้าไปได้ง่ายดายลองดูครับ มีโยกหมุนนิดหน่อย โอเคเข้าง่ายๆครับเห็นไหม ตัวประเก็นมันจะหมุนออกจากรูครับ
จ้านี่วินหนึ่งขนาดนกขนาดตะบานนี่
ในเลอแต่ว่า เลออยู่ข้างบนไหม
ตามได้เป็นขนาด
ก็ยงตึกนี่ ระวังประเก็นนะครับหมุน ตุกกวน โอเคก็ใส่ได้ง่ายดายนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ ใส่เหมือนกันนะครับ ก็จะให้ดูแค่ฝั่งเดียวนะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ